นี้ได้พักอ้าวลูกนี้หลุดมาเข้าทางของชริวชปุยครับ
ชาริวครับโดนเบียดแต่ยังพาหลุดมาได้แล้วเปิดมาจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับเอาละครับไทยเราออกนำได้อย่างรวดเร็วครับชนานันท์ป้อมบุภาครับสามารถทำประตูได้แต่ลูกนี้ต้องให้เครดิตแก่ชาริวชับปุยด้วยนะครับกระชากบอลไปถึงสุดเส้นแล้วก็เปิดใส่ผ่านมาให้ชนานันท์ยิงไม่พลาดครับ
โอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับเจ็บแบบไม่น่าเจ็บหรือเปล่าเพราะว่า โอ้โห เหมือนกับมาดีใจแล้วก็มา เราไม่เห็นจังหวะภาพที่เขาล้มลงไปนะครับตอนช่วงยิงประตูได้นี่ยังดีอยู่เลยครับแต่ว่าตัดกลับมาตอนฉลองประตู เจ็บซะแล้วครับ ชนานันท์ป้อมบุปผาครับ กล้องจับมาที่ดาวยิงของทางฝั่งอินโดนีเซียที่วันนี้ได้พักนะครับ นี่ครับต้องชมเชโรชปุยที่เบียดแข็งแกร่งดีครับแล้วก็แต่งเข้ามาให้เพื่อนนะครับ
แต่จังหวะยิงนี่ก็เหมือนไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ไม่ทราบว่าไปเจ็บตอนไหนเหมือนกันครับนี่ครับตอนแรกก็วิ่งดีใจมาดีๆอยู่นะครับ นี่ครับท่ากระโดดปุ๊บ
เข่าครับ
โอ้โห แม่ โอ้โหนี่ครับกระโดดปุ๊บแล้วลงมา เข่าบิดครับโอ้โห ไม่รู้จะได้คุ้มเสียหรือเปล่าโดยส่วนตัวของชนานันท์ป้อมบุปผานะครับแม่ ชนาทิพย์ได้บอลครับชนาทิพย์ไหลต่อแม่ เคลียร์กลับคืนมาสั้นไปนิดเดียวนะครับเกิดฤทธิ์แต่ชนาทิพย์ก็ยังเปิดมาเก็บบอลไม่อยู่ครับอดิศักดิ์ ชาริวชิปลูกนี้ได้สวยครับนูรูเอาบอลลงนูรูจ่ายมาแล้วได้ยิงสวยเหลือเกินครับโอ้โหแม่จังหวะยิงเข้าข้อมากครับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับถูกเปลี่ยนลงไปแทนชนานันท์ป้อมบุปผาแล้วโอ้โหจังหวะยิงของไทยเรานี่เรียกว่าวันนี้จังหวะจบเฉียบคมครับหน้าเป้าทั้งสองคนนะครับทั้งชนานันท์ที่เจ็บออกไปแล้วพออดิศักดิ์ลงมาปุ๊บนี่โอ้โหได้ลูกยิงลูกนี้เฉียบขาดมากครับ 2-0 ไปแล้วครับ
โอ้โหกองเชียร์วันนี้คึกคักเลยครับ จังหวะ กึ่ง half volley นะครับของอดิศักดิ์ไกรสอนครับลูกเปิดเข้ามาของนูรูศรีนานเกมนะครับ นี่ ทาง กุนซือของอินโดนีเซียครับ ยืนเหมือนกับจะเปิดตัดเข้ามาตัดหลังไปนิดนึงแต่ว่าเอี้ยวตัวยิงได้สวยเลยครับ นี่ครับมุมนี้สวยจริงๆครับ
ถือว่ายิงได้เฉียบขาดมากนะครับอดิศักดิ์ไกรสอน
เกมรุกไทยครับว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างครับดูครับจังหวะของนูรูศรีนเกมนะครับพลิกกลับมาแล้วยิงจริง ตก half volley ครับเสียบมุมเข้าไปเลยครับ
ลักษณะประตูแรกกับประตูที่2ไม่ต่างกันเยอะนะครับแล้วลูกนี้จะเป็นประตูที่3ด้วยจับชับโอ้โหชาริชปุยครับจับปุ๊บยิงติดครับไทยเรายังบุกเป็นระลอก นูรูพยายามรีบยิงติดครับแต่นูรูที่จอมขยันอยู่แล้วนะครับเปิดโค้งมาเสาโอ้โหบอลสูงไปหน่อยครับเอาละครับไทยเราพอนำ 2-0 คราวนี้เรียกว่าเดินหน้าบุกแหลกครับนูรูพาบอลขึ้นมาแล้วก็ไหลไปครับโล่งๆไม่มีใครประกบชนะทิพย์ครับจ่ายวิ่งตัดหลังโอ้และลูกนิด โอ้โห มุมมันไม่เหลือครับเกริกฤทธิ์ตอกส้นมา <laughs> เปิดเข้าไปโดยนูรูยิงเรียบร้อยครับ3-0ครับ เป็นชาริลชปุยครับลูกนี้ถือว่าจังหวะยิงสวนได้ดีเป็นชนาทิพย์สงกระสินนะครับ ลูกนี้เหลือเกินครับ 3-0 ซิโก้เกาศีรษะบอกเอ๊ะ เหมือนจะไม่ได้เลยครับสุดท้ายมาได้ประตูครับเมสซี่เจครับทำประตูได้2นัดติดต่อกันแล้วนะครับ
กล้องไปจับที่ชาปุยชาปุยนี่เป็นคนที่ถลำเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษมาแล้วนี่ครับไม่ได้ลงนะครับ
ครับ
ชาปูคายา ศูนย์หน้าตัวเก่งของอินโดก็ ลงนัดหน้าก็น่าจะเจอเกาหลีเหนือแหละนะครับ
ครับ
ดูครับจังหวะเข้าทำจังหวะจ่ายมา สวยนะครับ นี่ครับ เกริกฤทธิ์ดีดส้นย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับแล้วคนที่วิ่งถลำเข้าไปคือชาริลชปุยแต่ว่าผู้รักษาประตูอินโดนีเซียชกไปเข้าทางของชนาธิปสงกระสินครับสวนเข้าไปเป็นประตูที่3
ครับ ยิงได้แม่นยิงได้คมมากนะครับเจ้าหนูเมสซี่เจ ครับ
ที่ชนาธิป โอ้ยังคล่องครับดูครับบอลเชื่องเท้าจริงๆ
แล้วก็เปิดไปพินโยคืนกลับชนาธิปเสาสองก็เรียบร้อยครับโอ้โหเปิดแม่นจริงๆครับวันนี้ชนาธิปโดดเด่นมากนะครับเปิดให้เกริกฤทธิ์ทวีการครับเข้าฮอสที่เสาสองได้คือเปิดไปเป๊ะเลยครับแล้วไม่มีใครประกบเกริกฤทธิ์อยู่นะครับ4-0ไปแล้วครับชนาธิปในครึ่งหลังนี้ยิง1เปิดอีก1ครับ
แล้วจังหวะนี้ถ้าย้อนกลับหลังไปเนี่ยบอลเท้าต่อเท้าของไทยมีจ่ายกันน่าจะถึง10จังหวะนะครับก่อนที่จะจบด้วยเป็นการเป็นประตู อ้อมมาจากทางด้านกราบซ้ายนะครับวนมา โอ้โหนี่ครับ ดูสีหน้าของทางสตาฟโค้ชอินโดนีเซีย วันที่ทุกอย่างมันลงตัวนี้ก็ดูมันง่ายไปหมดนะครับ สวยมากครับจังหวะนี้ดูครับ ชนาธิป ทิ้งไว้ให้นี่ พอดิบพอดีเลยครับกับจังหวะเข้าทำของเกริกฤทธิ์ทวีการครับ 4-0 เข้าไปแล้วครับ
เกี่ยวบอลได้หรือเปล่าพินโยโอกาสทองครับยิงเรียบร้อย5ประตูต่อ0แล้วครับแม่นี่เหมือนเป็นพวก super sub นะครับลง <laughs> ยิงประตูได้นัดที่แล้วก็ทำประตูปิดท้ายลูกที่3ให้ไทยนัดนี้พิญโยพินิจนะครับก็ทำประตูที่5ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นลูกสุดท้ายหรือเปล่านะครับ เป็นประตูแรกที่ไทยเรายิงได้โดย ไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข6นะครับ
โอ้บอลยาวมาไม่ล้ำหน้าแล้วผู้รักษาประตูของอินโดนีเซียนี่เตกูเอมิรุดิน ยืนกักกักครับสองจิตสองใจจะออกมาสกัดดีหรือเปล่าสุดท้ายยืนคุมเส้นนะครับ เวลามีเลยครับพื้นที่มีพิญโยพินิจ เป็นประตูที่5ครับ เนี่ยครับบอลยาวไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะนี้บอลออกจากเท้ามานี่พิญโยวิ่งสอดขึ้นมา ผู้รักษาประตูจะออกก็ไม่ออกครับยืนคุมอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า3นัดกับคู่แข่งขันอย่างมาลดีฟติมอร์เลสเต้แล้วก็อินโดนีเซียในรอบแรกนี่เราจะยิงได้ประตูเยอะที่สุดจากอินโดนะครับ
ครับพอเราเข้าถึงรอบรอง แล้วก็หลุดไปชิงอันดับ3เนี่ยเราแพ้ 0-3 ครับ 10 นัดเลยนะครับอาจจะได้ลูกที่6หรือเปล่าเรียบร้อยครับมา อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับทำประตู ลูกที่6ให้กับไทยครบครึ่งโหลพอดีครับมา สาวคิตตี้คนนี้แล้วก็สาวทั้งหมดกองเชียร์หนุ่มๆอีกต่างหากนะครับเริงร่าเลยครับวันนี้เข้ามาชมมาเชียร์ในอินชอนฟุตบอลสเตเดียมได้เห็นไทยถล่มอินโดนีเซีย6ลูกไปแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อครับเป็นสกอร์ที่ขาดลอยโอ้โหข้างหลังครับอินโดนีเซียก้มหน้าก้มตาเลยครับ แล้วสถิติของกิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ2ครั้งหลังที่เราเข้าถึงรอบตัดเชือก4ทีมสุดท้ายก็เป็นผู้เล่นในทีมไทยในเอเชียนเกมทั้งที่กรุงเทพมหานครและก็ที่ปูซานด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างที่ได้เคยเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในเอเชียนเกมส์ ปี 1998 ที่ก็การทำทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในอดีตเป็นศูนย์หน้าดาวยิงนะครับ ทำทีมก็เนี่ยครับพยายามทำให้ลูกทีมนี่ ถ้ามีโอกาสก็ต้องพยายามทำประตูให้ได้เยอะๆครับวันนี้วิญญาณเพชฌฆาตมากันเพียบครับนักเตะไทยนี่เป็นภาพ replay ให้เห็น ลูกที่2ของอดิศักดิ์ไกรสอนและประตู 6-0 ของไทยเราในวันนี้